่าค้ากับปีคามาร์เป็นพเซนเตอร์ของเราด้วยก็ต้องขอบคุณคาร์มาดนะคะแคที่ดอค่ะเป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับออก็ดีใจมากเป็นครั้งแรกที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ ก็ดีใจเหมือนกันค่ะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่พี่นักข่าวจากแฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลยแล้วรวมถึงพี่ๆี่ดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็มากันเยอะค่ะวันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวน้เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมากเอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่ไม่รู้ของไม่พอขายของไม่พอขายจริงปะดีใจมากแสดงว่าของเขาดีจริงใช่ ดีใจดีใจดีใจมากเราไวพรน15ปีคามาไวพรนเหรอก็ขอให้คาร์มากนะคะแล้วก็แบรนด์ในเครือคาร์มากทั้งหมดเนี่ยขายดีนะคะแล้วก็ผลิตผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อไมาให้คนใช้อย่างี้เรื่อยๆเลยค่ะใช่เช่นกันเลยค่ะก็แฮปปี้15ปีแอนนิเวอร์ซีคาร์มากนะคะก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็โกอินเตอร์ไปเรื่อยๆค่ะ เป็นยังไงบ้างกับเดินทางการเป็นแฟนมีทั่วเอเชียยังไม่โฟลว์ยังยังไม่โฟล่ะแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียกันก็ดีใจที่ที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างใช่ค่ะก็ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนแฟนเขาเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นเห็นเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมัน มันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกําลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่เงี้ยแล้วก็รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับเ,เราชินกับคำว่าสนามบินแตกอย่างชินแล้วเ <c oughs> ป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบอบุณ <c oughs> คือเอาว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหา ป็นระยะก็ด uh> ีเราจะได้อย right totally ู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบมือบายๆอะไรเงี้ยถ้าทุกคนแบบแบบมีมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้แต่ละเมืองแต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหมต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังก็ยังคงต้อนรับเราอย่างเช่นเหมือนกันค่ะแล้วก็ต่างกันไหมก็ แทบจะไม่ไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมเน่ยเพราะว่าแบบเราก็ไปราตู้มารับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบหูฟูงช่องอ๋อก็อืมจริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปไปไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็ เาก็คงอยากเจอเรามากๆอะ<ช>่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขาเอ่อก็วอนให้แฟนๆแบบคืออยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัย<ช>นั่นเองเพราะ,<อ>ะว่าแบบถ้าสมมติอัดๆเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ลมคือแฟนๆก็ลมด้วยเราพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอะ่ะคือก็มีแฟนๆลมเราพี่หลีก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ นานขึ้นด้วยอย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็แบบถูกเบียดออกมาเลยเบียดไม่เป็นแฟนคลับแล้วคุณก้อยคุณก้อยเดินกันออกจากแถวแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็เราเจอได้กันครั้งแรกพี่ทีมงานก็อาจจะยังไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่หนูอะไรครับใช่แต่ว่าสุดที่หลิงโดนปัดที่บอกมีคนเข้ามามีคนเข้ามาหมายถึงว่าที่มีจุดทีถึงตัวเราอะอ๋อใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาที่เขาเขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาเขาทำอย่างนี้อ่ะอ๋อรับไม่ได้รับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยชีเกตใช่อยย่างงเี้แล้วมีข้อข่าวเปลี่ยนอีไหมไม่ใช่เหรออีกอันหนึ่งหรอไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่ที่บอกว่าที่เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงในถึงตัว ใช่ไหมใช่ตุ๊กตาอันนี้ไม่หรอันนี้คือล่าสุดนี่ล่าสุดล่าสุดก็ใช่ตุ๊กตาไหมคะหนูก็ไม่เคยอัปเดตอีกหมขอโทษนะเพราะว่าเราอ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เราใช่แต่ว่าคือด้วยไม่ถึงเขาก็เลยเปี่ยลจระไยขอ๋อแต่ว่ามันเป็นแค่คลิปในช่วงจังหวะตั้ๆคนคิดว่าจะเข้ามาโจม น่าจะน่าจะน่่ค่ะใช่ใช่เรื่องเราเรื่องเราเปลี่ยนเรื่องเราเปลี่ยนแต่ความพอดีกับรองกระแสดราม่ามากตลอดเลยนะก็รอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างค่ะอ่ะอย่าง่านะแบบกระแสดราม่าม่ากเลยยังไงบ้างที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะเรื่องราวที่แบบว่าหคิงกับพี่โป๊อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่ไหมวะดูดดููแนบชิดไปแฟนคลับไปใกล้พอใจ อ๋อจริงๆมันก็ตามบีต้องตอบเอตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร <c oughs> ใช่ไหมไม่ไม่ได้คือคือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่พี่นักแสดงหรือว่าพี่พี่ทีมงานเขาก็คงเซฟเราอยู่รอบข้างตลอดแล้วส่วนตัวหลิเงเองก็ก,ก็ก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างใด เราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทํางานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทํางานมันก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันนิดนึงอะค่ะใช่อยางอยางอย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้วใช่อาจจะอาจจะด้วยเลนมันแคบแล้วก็มันได้รับคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนถ่ายตอนามรู้สึกเราไม่ได้มีโมเมนต์รู้สึกว่าใกล้ชิดเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้นก,ก,ก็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 คงทำตามตามตามความเหมาะสมที่ที่พี่พ,พี่ทีมงานให้ทำแต่กระแสดาว่ามันโจมตีหนักอย่างที่โป๊ะเลยเรารู้สึกยังไงบ้างงอนพี่ช่องสามก็ออกมาต้นออกจหมายชี้แจงว่าเอออย่าพลาดทิ้งนั่นนน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ตัวตัวหลิงเอง ยังไงอะจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะไม่ได้ติดตามดราม่าลไม่ไดด้ตติามมมดราาา่กขอโทษเขาว่าพี่โป๊ะว่ายังไรนะมีคนมีคนไปติดตัวมตีพี่โป๊ะเยอะมีเครดิตพี่โป๊ะหรอว่าไปไปว่าเรื่องอะไรดิโป๊ะนั่นโยงไ้ยัดเรื่องเก่าๆแล้วโยงมายังเรื่องเราถามพี่แล้วก็หลิงบอกแบบคนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับว่าแบบมันอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนี่นั่นนี่ค่ะก็ ใช้เขาแล้วคำพูดที่ดุนแรงเกินทำให้แบบจิตใจอีกอีก,อกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะส่วนตัอาจจะต้องต้องอาจจะต้องคือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขา,เขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเราแต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วกเออ็เราไม่ทำลายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำลายใครค่ะ เป็นการเป็นการน,นี่เอออรู้สึกยังไงบ้างอารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามาเข้าใกล้เราร่วมงานกนะับ<ๆ>เราอะไรเงี้ยไม่เลยค่ะคือส่วนตัวหนูกับพี่หลีก็คือทํางานกับทุกคนได้ปกติเลยแล้วก็รักกันดีด้วยอะไรเงี้ยทั้งนักสแสดงแล้วก็ทีมงานก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรถ้าเกิดว่ามีแฟนๆเข้าใจผิดอะไรก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำว่าแบบอธิบายอะไรเงี้ยแลกันอือจริงๆวันนั้นพี่โป๊ะเขาก็ มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป้พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงก็มองว่าพี่โปเป็นเป็น,เป,นเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่ที่นิสัยดีค่ะใช่แบบไม่เป็นไรเลยพี่ๆน่ารักกับเรามากใช่แต่ว่าถ้าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ ไม่ทำโฆษณาเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหมดีใจเนาะเขามาล้องแต่รอของคืนคืนก่อนวันทีามคืนเขารอข้ามคืนเลยรู้สึกไงบ้างเขาทุกเขามาแบบร้อนรอนรู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะแบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะบางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่าคุณมาล้อหนาตอนคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มาล้อตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โห แบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตสา์มารอกันใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาะจะแบบอย่างอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <ừ> จริงๆเรารู้สึกขอบคุณเราก็ให้คุณค่ากับกับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเราแต่ว,ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลดูแล,แลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือ,ค,อคือไม่อยากให้ให้รอข้ามคืนมากกว่า คือเขาเช้าเราไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตดายหรือเปล่าข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่ายสาอะไรเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้ใช่ทุกคนจะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนานอ้าหโอเคค่ะ